แค่อยากให้เธอนั้นมาเป็นแฟนฉัน yeah ก็อยากให้เรานั้นมาเป็นแฟนกัน
แบบไม่แบบว่า
มาเดทมาเดทใช่ไหม
ใช่เหมาะกับการแบบคู่เดทนะคะ
มาเดท มาเดท เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมผมเวฟนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ทุกคนผมมาเที่ยว อะไรวะ
มึงโอ้ยกูจะไปรู้ไหมล่ะ
สวนสยามทะเลกรุงเทพโอ้โหทุกคนนี่เป็นครั้งแรกของผมเลยเว้ยบอกไว้ก่อนที่มาสวนสยามนะวันนี้มาวันที่คนน้อยๆเออคนน้อยๆชิวๆเลยดูดิโอ้โห happy มากคนรู้สึก happy มากครับผมจริงๆวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวทุกคนมากับเพื่อนคนหนึ่งนะแต่ว่าไม่รู้มันมันไปตกส้วมหรือเปล่าเดี๋ยวเราตอกบัตรเข้าไปแล้วก็ไปลุยกันดีกว่าทุกคน one day trip ครับผม เรียบร้อย
เธอสวย ทุกนาทีที่เคยสัมผัส
เขินกล้อง
เสีย self ไหมบอกตรงๆว่า ไม่
ごめん、天内。俺は今、お前のために怒ってない。
ไม่เท่าไหร่ทุกคนไอ้เมื่อกี้ลูกข่างเมื่อกี้ไม่เท่าไหร่ผมบอกเลยผมต้องการอะไรที่มันรุนแรงกว่านี้นั่งรถไฟชิวๆอุ้ยอุ้ย ไดโนเสาร์ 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 ผมต้องการอะไรที่มันรุนแรงกว่านี้นี่แหละทุกคนรถไฟของผม
ปูนปู
ดูหน้าเด็กเด็กปิ่น
น ปูนปูน
อุโมงค์ว้าว บ้านผีสิงครับทุกคน
ซับซ้อนน่ากลัวไหมคะ โอ้
เรียก
พยักหน้าด้วย
มีการ spoil ด้วย อย่าวิ่งขอร้อง ไอ้เตยกูมองไม่เห็นเตย อย่างเงียบขอร้องอย่างเงียบ อย่างเงียบเด้ ฮัลโหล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  เอ้ยไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องโอ้ เมืองเหงื่อออกอะ <laughs> ชุ่มเลย <laughs> ชุ่มเลย โคตรเลย ได้เวลาสวนน้ำแล้วทุกคน หลังจากกินข้าวอิ่มๆ เรากำลังจะไปไหนเอ่ย
เราจะไป ล่องแก่งครับ
ล่องแก่งครับ เฮ้ย เอาวะ
เริ่มเลย
เริ่มเลย เริ่มเลย ไม่มีกรีด ไม่มีกรีดผมบอกเลยว่าไม่มีกรีด ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย ถอยหลังลงถอยหลังลง ไม่เท่าไรหรอกไม่เท่าไรหรอก ไม่มีกรีด ไม่มีกรีดผมบอกเลยว่าไม่มีกรีด มันก็จะวูบวูบหน่อย <laughs> มันก็จะวูบวูบหน่อยทุกคนนะ เชล โอ้โห โคตรสูงคนมาถึงเวลาของผมแล้ว เฮ้ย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  บอกแล้วไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่ แต่กรีดลูกกระเดือกแทบหลุดออกจากคอนะเมื่อกี้ ต่อไปเป็น
ลุงเจ็ด
ลุงจะเสียนั่นคือชื่อเครื่องเล่นใช่ปะอืมน่าสนใจ
เอาสุดลงพื้นยืนอยู่ บ่ไหว
รู้ไหมว่าน้ำเข้าจมูกแค่นั้นแหละ เต็มเต็มอ่ะถ้าเกิด GoPro จมถ้าเกิด GoPro จมกับมึงจม
มึงเลือกของ
ถูกกูเลือก GoPro
กูว่าแล้วโคตรรักกูเลย
สวนสยามทะเลกรุงเทพ
นี่ไม่มีขึ้นอยู่
ก็กูไปก็กูไป GoPro จมกับมึงจม
มึงเลือกของ
ถูกกูเลือก GoPro
ฉันชอบเธอบอกรักคุณทุกครั้งที่ได้สบสายตา คุณรู้ไหมฉันชื่นช อบคุณทุกครั้งที่หันมา ไม่รู้คุณได้ยินบ้างไหมคำว่ารักลอยอยู่ไม่ไกล
โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็ เอ่ออาบน้ำล้างตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แวะสวนน้ำมาแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะกลับแล้ว เดี๋ยวพาทุกคนไปดูวิวของที่นี่ สักนิดหนึ่ง
But not loving you.
ทุกคนน่าจะมีเท่านี้ครับผมสำหรับสวนสยามทะเลกรุงเทพนะ
วิวแบบสามร้อยหกสิบเลยอะ
ก็การมาเดท
ก่อนคิดไหมฮะเธอจะรู้ตัวก่อนไหมฮะถ้าฉันชอบเธอก่อนคงไม่เป็นไรหรอกบอกตัวเองไว้ก่อนว่ามีคนแย่งไป
นั่นแหละทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ bye bye
ขอบคุณครับได้เจอกัน
มีเด็กมันห้าวทุกคน ทุกคนไอเด็กพวกนี้มันวอนว่ะ ไอเด็กพวกนี้มันวอนทุกคน
ให้มาเดท
bye bye กล้อง
มีคนเสียงดังกว่าไง
ขอบคุณครับผม bye bye นี่แหละความสนุกตอนเที่ยว ความสนุกเมื่อได้มาเล่นหรอกความสนุกก็คือเจอผู้คน
ไม่เอาอีกแล้วแค่เพื่อนคุย ตกลงกันไหมลองลองคบกันดีป่ะอยากให้เธอไปคิดดูได้ป่ะเพิ่งมีใครถามถึงเรื่องของเรา ก็บอกกับเขาไปเลยว่าแฟนตกลงตามนี้เธอเป็นของฉันดีป่ะ